สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในภาคเรียนที่ สอง นะคะ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ สำหรับหนังสือเรียนนะคะ สำหรับหนังสือเรียนแล้วก็สมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกกลับไปให้นักเรียนนะคะ โดยการให้นักเรียนมารับที่โรงเรียน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด มันเข้าใกล้ตัวเราเข้ามาเยอะเลยเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเว้นระยะไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนแบบออนไลน์ แล้วก็ให้นักเรียนทำลงในกระดาษนะคะ กระดาษ เอ สี่ นะคะวันนี้ ส่วนเนื้อหา <coughs> คุณครูจะเอาลงในไลน์กลุ่มให้อีกครั้งหนึ่งหากนักเรียนไม่เข้าใจหรือดูภาพไม่ชัดนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ใส่แมสหมั่นล้างมือกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้วันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากเทอมที่แล้ว จากเทอมที่แล้วเราเรียนถึง Unit โฟร์ Clothes เสื้อผ้าใช่ไหมคะ จำกันได้ใช่ไหม อาจจะมีคำศัพท์กันเยอะแยะเลยให้นักเรียนเขียนลงในสมุดใช่ไหมคะ อ่า นี่เป็นการทบทวนคร่าวๆนะคะ ว่าในเนื้อหาเทอมที่แล้วนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าหนังสือไม่ได้อยู่ที่นักเรียน หลายคนอาจจะลืมนะคะ อ่า ดูนะคะ a T-shirt a swimsuit sunglass นะ shorts อ่า เป็นฤดูนะคะ เป็นฤดูเป็น season นะคะ เราก็ต้องเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูใช่ไหม ไม่ใช่ฤดูหนาว มาใส่ มาใส่เวชเสื้อกล้าม มันก็ไม่เหมาะใช่ไหม อ่าจำได้กันแล้วนะคะจำได้แล้วนะ เอามาดูเนื้อหาถัดมาเลยค่ะ เนื้อหาถัดมา การคิดวิเคราะห์ Let's think ก็คือให้เรียนคิดวิเคราะห์ Name clothes picture ก็คือรูปภาพนะคะ แล้วก็ให้เรียนเขียนประโยคลงในช่องว่างที่กำหนดให้มี สาม ข้อถูกไหมคะ ก็คืออ่าขอเขียนนิดนึง ก็คือนี่ก็คือข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ส่วนตัวอย่าง Jane is wearing a t-shirt and a skirt อ่ะเห็นไหมอ่านี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ให้เรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ วาดไม่สวยนิดนึงนะ นะคะ อ่า นักเรียนเขียนโจทย์ทุกครั้งนะคะ นักเรียนลอกโจทย์ในส่วนนี้นะคะ ลอกโจทย์ในส่วนนี้ ลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ตีตาราง ตีตารางเป็นสามคอลัมน์ ตีตารางเป็นสามคอลัมน์ เขียนตามนี้เลยค่ะ name clothes picture อ่า ลอกตามมาเลย อ่า เขียนตามมาเลย อ่า ตัวอย่าง เจน เขียนด้วยนะคะ เขียนด้วยนะคะ อ่า เขียนด้วย วาดด้วยนะคะ แล้วข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ให้นักเรียนคิดเอง ชื่อก็คิดเอง นะคะ จากนั้น จากนั้นเขียนเป็นประโยค นักเรียนก็เขียนเป็นประโยคเลยค่ะ ลอกส่วนนี้ลงมาเลยค่ะ แล้วก็ตัวอย่าง เขียนตัวอย่าง ลอกส่วนนี้ลงมาอีกเช่นเดิมค่ะ แล้วข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ ข้อที่สองขีดเส้นใต้ ข้อที่สามขีดเส้นใต้ นะคะ โครงสร้างประโยคนักเรียนยังจำได้ไหม โครงสร้างนะโครงสร้างประโยคจำได้ใช่ไหมคะ อันนี้เกี่ยวกับ verb to be verb to be มีอะไรบ้าง verb to be ก็มี is am are ใช่ไหมคะ แล้วก็ประธาน ประธานใช่ไหมคะ ประธาน ประธาน ประธานเป็นเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์ก็ต้อง is ใช่ไหมคะ แล้วก็คำกริยาก็คือ wearing ก็คือสวมใส่ อ่ะ สวมใส่อะไรก็เขียนลงไป and เป็นคำเชื่อมประโยคนะคะ อาจจะใส่มากกว่าหนึ่งก็ได้ ใช่ไหม ก็เพิ่มต่อไปอีก and and อะไรก็ว่าไป โอเคนะ นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วจ้า หากไม่เข้าใจตรงส่วนไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะเอารูปลงให้นะคะ เอารูปลงให้เพราะว่าอาจจะมองกันไม่ชัด ขอรบกวนนิดนึง ขอรบกวนให้ดูคลิปให้จบนะคะ นักเรียนอย่าลอกเพื่อนนะ เพราะอะไรที่เราได้ฟังเองนะ เราอาจจะมีความคิดไอเดียที่แตกต่างกับเพื่อนก็ได้นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ Goodbye.